สวัสดีครับเราก็มา ดู งานนะฮะก็ ผูกผ้าเรียบร้อยนะวัดกรุงราษฎร์บำรุงนะจะมีงานปิดทองฮะ วันที่ วันที่สิบสามกุมภาถึงวันที่ยี่สิบสองนะฮะ ก็ ใหญ่อลังการนะฮะก็ดูงานผูกผ้านะผูกผ้าที่เต็นท์ก็เรียบร้อยนะฮะ และผูกผ้าที่กำแพงนะฮะ แล้วก็มาผูกผ้าทางด้านพระอุโบสถนะฮะแล้วก็ ผูกผ้าลูกนิมิตเล็กนะฮะ ก็ ถือว่าเป็น เป็นงาน ปราณีตนะฮะ อันนี้เราก็ประตูนี่มีทางเข้าทั้งหมดสี่สี่ด้านเลยนะฮะ ประตูทางด้านนอกรั้วนะฮะ แล้วก็ประตูประตูเข้าอุโบสถนี้ก็มีสี่ทางด้วยกันนะฮะเป็นจัตุรมุขนะฮะ ภายในโบสถ์นี้ก็บรรจุได้ประมาณ สองถึงสามร้อย นะฮะภายในพระอุโบสถ ก็ถือว่า ใหญ่นะฮะเราดูภาพรวมนะฮะ ภาพรวมนะฮะ